บอกเก้าเลย ให้ วอหนึ่งไป
สี่เลยครับเจ้าที่ขึ้นสี่เลยครับ
หน้าไป
ใครไล่วะ
นี่แหละนี่แหละ หัวหน้าเราไล่อลิซาเบธ
ร้านสะดวกซื้อเปล่า
ไม่ใช่อันนี้เลย คุณอลิสไล่อยู่ใช่ไหมครับตรง
เห็นตรงนั้น
อันนี้ต้องไปดีกว่าขาดหนึ่งพอดีอ่ะ เขายิงแล้วด้วย
อันนี้อะไรครับ
ไป
ไม่ใครยิงกันอ่ะอยากยิงอ่ะ
มันสะดวกซื้อซีซีอ่ะ
no no
เฮ้ยอลิสโดนชน
อันนั้นมันธนาคารเกรดโอเชียไม่ใช่หรอ
เยอะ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 
ที่บริเวณกาลาดสเตเดียมค่ะ
โดนแล้วเนี่ย
เจ้าที่โดนล้อมอยู่นะ วอเจ็บปวดนะครับ
ที่มาสี่
สเตเดียมสเตเดียมสเตเดียม
มีรถประมาณ5 คันนะเจ้าที่
อลิสน่าจะโดน
เก้า
เอา
แล้ววอเก้าว
เก้าสเตเดียมนะครับเฮ้ยอย่าลงแบบนี้ดิอย่าลงแบบนี้ดิ เนี่ย
เอื้อ
เอาทีละตัว
แดงคือแดงคือ ดาวหนึ่งวอเก้าอยู่วอเก้าอยู่เยอะ
วอเก้า
วอขาววอขาว
ตรงล็อกเกอร์ก็มีนะล็อกเกอร์สเตเดียมก็มีนะระวังหลังด้วยล็อกเกอร์สเตเดียม
ไปยิงทีละตัวสวยเอาตรงกลางผู้หญิงผู้หญิงดิ
เอาผู้หญิงเอาผู้หญิง ตรงล็อกเกอร์สเตเดียมนะล็อกเกอร์สเตเดียม
ผู้หญิงตายผู้หญิงตาย
ล็อกเกอร์สเตเดียม
หาต่อหาต่อ
ร้อนแจ้งหน่อยเป็นไงบ้างตรงสเตเดียม
ท้าอยู่ปะท้าอยู่
ยิงอยู่ยังยิงอยู่ยังยิงอยู่นวลเลยนวลเลย
เราออกไปก่อนเลย
กำลังไปนะ
ยังหมดยัง
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ป่ะเหมือนจะเคลียร์ป่ะ
เหมือนจะกัน
เคลียร์เคลียร์เคลียร์น่าจะเคลียร์น่าจะเคลียร์
เคลียร์ใช่ป่ะเคลียร์อะไรใช่ป่ะโอเคโอเค
อ่ะวางผมส่ง